สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เจอกันช่วงหัวค่ำแบบนี้นะคะ อัปเดตข่าวบันเทิงไปด้วยกันใน Entertain Night Live วันนี้อยู่ด้วยกันกับออนพัทธิราค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอยกพื้นที่นี้ค่ะ ให้กับคู่ของเวียเบลล่าเลยค่ะ หลังจากมีข่าวมาว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกรากันนะคะ ยุติความสัมพันธ์ เก้า ปีลงค่ะ ซึ่งหลายๆคนก็ลุ้นแหละว่าไม่อยากให้ข่าวนี้เป็นเรื่องจริงเนาะล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เองนะคะ สาวเบลล่าได้ไปออกอีเวนต์แล้วก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้จะเป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันค่ะ
เบลขอใช้คำว่าเบลปรับสถานะละกันนะคะ เป็นเอ่อพี่น้องที่ห่วงใยกันค่ะ
ยืนยันจากปากของนางเอกสาวเบลล่าราณีว่าได้ปิดฉากรัก เก้า ปีกับพระเอกต่างช่องเวียร์ ศุกลวัฒน์จริง ตามที่มีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ โดยตอบชัดเลยนะคะว่ารักครั้งนี้จบลงด้วยความเข้าใจ และเป็นการตัดสินใจร่วมกันของทั้งสองฝ่าย ไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ รวมถึงไม่เกี่ยวกับแผนแต่งงานที่หลายคนคาดหวังด้วยละค่ะ
ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันแหละค่ะว่าเราสองคนคือรู้จักกันมานานแล้วอะนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็ศึกษาเรียนรู้กันมาตลอดค่ะแต่ว่าเมื่อมันมาถึงจุดหนึ่งที่เอ่อเรามีอาจจะมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันเราก็เลยได้มาคุยกันแล้วก็ตกลงกันค่ะว่าเราจะเป็นพี่น้องที่ห่วงใยแล้วก็มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันค่ะแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดเบลขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทั้งตัวเบลแล้วก็ตัวพี่เขาด้วย
มันเกิดตอนไหนที่เกิดความรู้สึกว่าเป็นมุมมองของเรากับเบกับเวียไม่ไม่ตรงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือความจริงแล้วเออมันก็มีการมีการพูดคุยกันมาแหละค่ะใช่แล้วก็กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เราก็ผ่านการพูดคุยกันมาหลายครั้งแล้วค่ะ
กี่ครั้งครับเบลที่ต้องพูดคุยกันมาจะคือเราสรุปว่าเอ้ยเรามองคนละทิศทางแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริงๆแล้วมันก็มันก็ตอบยากค่ะแต่ว่ามันก็เป็นการตัดสินใจร่วมกันของคนทั้งสองคนค่ะ
มุมมองนั้นคือเรื่องอะไรเบลเรื่องการแต่งงานเหรอที่แบบมองไม่เหมือนกันแล้วทำให้จะต้องเออเราไม่ลงตัวกันกับกับพี่เวียอะไร
ถ้าจะเป็นเรื่องนี้เบลจะตอบว่าไม่ใช่แน่นอนค่ะเพราะว่าเอ่อเรื่องนี้เราคิดเห็นเหมือนกันเรามีมุมมองแบบเดียวกันถ้าถามว่ายากไหมมันก็ทุกอย่างมีเหตุมีผลนะคะแล้วคือเราทั้งสองคนก็อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจกันค่ะถ้าในอนาคตเบลก็คงตอบไม่ได้อะนะคะแต่ว่าณปัจจุบันนี้เราสองคนตัดสินใจแบบนี้แล้วก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองคนค่ะก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ค่ะ
เบลเบลคือยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีมือที่สามแน่นอนใช่ไหมเบล
ณวันที่เราคุยกันไม่มีเรื่องของคนอื่นค่ะเป็นเรื่องของคนสองคนค่ะ
แล้วเรื่องการ move on หลายคนบอกว่าพี่เขา move on หรือว่าเรา move on ใคร move on ก่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเวียกับเบล
เออ ก็ เออ ถ้ามันเป็นเรื่องของพี่เขาเบลก็เบลก็ขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับตัวเบลเบลก็เออขอโฟกัสที่การทำงานแล้วก็การดูแลคุณแม่การอยู่กับครอบครัวก่อนดีกว่าค่ะก็
เบล
ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ค่ะ อืมเอออันนั้นเบลไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าเบลก็ทำงานทุกวันเลยแต่ว่าคือเรื่องนี้เบลขอไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันค่ะเพราะว่าเบลไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ในครอบครัวก็จะแชร์กันอยู่แล้วโดยเฉพาะคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่คือท่านเบลเล่าเรื่องให้ฟังทุกอย่างอยู่แล้วแล้วก็ท่านรับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเบลอยู่แล้วค่ะ เข้าใจ
แม้ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะจบลงท่ามกลางความเสียดายของแฟนคลับ แต่ความผูกพันที่มีให้กันมาตลอดเกือบ สิบ ปีทำให้สาวเบลล่ายังเป็นห่วงเวียร์ที่เปลี่ยนสถานะมาเป็นพี่น้องที่ห่วงใยกันเหมือนเดิมค่ะ
มันเป็นระยะเวลาที่นานแต่ว่าคือเรามีแต่ความปรารถนาดีให้กันมาตลอดอะค่ะฉะนั้นไม่ว่าในวันนี้มันจะอยู่ในสถานะไหนเบลว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ไม่ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงแต่ว่าเบลอยากยืนยันคำเดิมว่าเบลมีแต่ความปรารถนาดีให้กับพี่เขาค่ะฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรเบลก็อยากให้พี่เขามีความสุขค่ะ
ส่วนคู่นี้นะคะ คิมเบอร์รี่กับหนุ่มหมากปริญยังหวานดี แปด ปีหวานดีไม่มีตกเลยละค่ะ หลายๆคนก็ลุ้นเนาะว่าเอ้ยทริปล่าสุดที่ไป anniversary กันที่ทะเล นึกว่าจะมีข่าวดีกันซะแล้วนะคะ แต่ว่ากลับได้มาเป็นเรื่องที่หนุ่มหมากเนี่ยโดนสาวคิมแซวค่ะ จะเรื่องอะไรไปฟังกันค่ะ
ไปทะเลทั้งทีก็ต้องถอดเสื้อโชว์หุ่นหน่อยสิจ๊ะ ทริปครบรอบรัก แปด ปีของคู่หมากคิม เลยได้เห็นหนุ่มหมากอวดซิกแพคแน่นๆ โดยมีสาวคิมเนี่ยแหละรับหน้าที่เป็นช่างภาพให้แบบไม่มีหวง แต่แอบแซวแฟนหนุ่มเบาๆ ที่อยากจะถอดเสื้อซะเหลือเกินน่ะ
เขาก็ฟิตมากๆเลยอะค่ะหลังๆนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ ปลดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะอาลองปลดดูก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีทั้งแบบปลดแล้วก็ทั้งใส่เสื้อแต่เขาก็จะเลือกลงรูปที่แบบปลดเสียส่วนใหญ่ตอนหลังเราก็แบบ เบาหน่อย เบาเยอะไป <chuckles>
พอวกมาถามเรื่องชุดไปเที่ยวทะเลของเจ้าตัว สาวคิมออกตัวว่าทริปนี้เบาๆ ไม่ได้จัดเต็มสักเท่าไหร่ แต่มีโชว์เซ็กซี่บ้าง ก็แบบว่าไปเที่ยวทะเลอะเนอะ ใส่แขนยาวก็ไม่ใช่ feel อะสิ
ก็พูดได้ว่าแซ่บไม่แพ้กัน แต่ว่าสาวคิมก็ถือว่าใจดีนะคะ หนุ่มหมากก็โชว์ได้เลย ถือว่าเราเองเนี่ยก็เหมือนจะได้ไปเที่ยวด้วยไม่ได้อะไร ไม่ได้อยากดูว่าเออเปิดเสื้ออะไร คือเหมือนเราได้ไปเที่ยวด้วยแค่นั้นนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะรอติดตามทริปต่อไปนะคะ ไปกันที่เรื่องราวของความรักกันแต่เป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะ คู่นี้เนี่ยยุติชีวิตคู่ลงไปแล้วนะคะสำหรับนิวเคลียร์แล้วก็เพชรจ้าค่ะ ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงอย่างสาวนิวเคลียร์เนี่ยได้ออกมาเปิดใจไปแล้วนะคะ วันนี้ถึงคิวของดีเจเพชรจ้าบ้างค่ะ
ประกาศ comeback วงการบันเทิงในฐานะหนุ่มโสดอีกครั้งค่ะ พร้อมไม้ป้ายแดงเพชรจ้าวิเชียรหลังจรดปากกาเซ็นใบหย่ากับอดีตภรรยานิวเคลียร์หรรษาเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา พร้อมเคลียร์ข่าวรักล่ม เพราะความเจ้าชู้ว่าไม่จริง แถมยังออกปากไม่คิดแต่งงานมีครอบครัวใหม่ เพราะการมีชีวิตคู่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หากสาวคนไหนจะเข้ามาพูดคุยให้ชุ่มชื่นหัวใจ อันนี้ก็ไม่ติดค่ะ
กลับมาแล้ว นะครับ ก็คือชัดเจนนะครับว่าเอออยากทำในสิ่งที่ทำได้ ในเมื่อเออมีโอกาสแล้ว ก็เอาให้มันเต็มที่ไปเลย ไม่ต้องกักผมไม่อยากมีแล้ว ผมไม่อยากมีละผมไม่นั่งคิดดูผมก็คงไม่มีเวลาให้หรอกถ้าเกิดมีสาวๆเข้ามานะเพราะว่าคำนวณแล้วชีวิตช่วงที่เราตื่นไม่ใช่นอนเนี่ยผมมีประมาณเก้าชั่วโมง เออก็ทำงานตีให้เลยทำงานน้อยๆเลยสามชั่วโมงเหลือหก ลูกกินข้าวสองมื้ออีกสองชั่วโมง เหลือสี่เล่นฟิตเนสอีกสองชั่วโมงไปดูแม่อีกครึ่งชั่วโมง นั่นน่ะหมดแล้วแต่ถ้าแบบ มีคนมาคุยให้แบบ สดชื่นอย่างเงี้ยเหรอเอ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 าเอาชีวิตคู่อ่ะมันยากยากนะมันยากมันไม่หมูเหมือนที่เราเคยเข้าใจอ่ะว่า ฉันรักเธอเธอรักฉันแล้วมันก็ อ่าเป็นอันนาเอลซ่าออกมาสวยหรูแบบเออมันเออมันไม่มีว่ะเออหรืออาจจะมีแต่คู่อื่น คู่อื่นที่เขาแบบว่า เคมีตรงกันจริงๆอะไรเงี้ย
ส่วนเรื่องการเลี้ยงดูลูกชายน้องไทก้า เพชรจ้าบอกว่าทุกอย่างลงตัวไม่ได้มีปัญหาอะไร สามารถไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนได้พร้อมกันพ่อแม่ลูก เพียงแต่ไม่ได้กลับมาอยู่บ้านหลังเดียวกันเท่านั้นค่ะ
ผ่านเรื่องรักนะคะมาที่เรื่องร็อกกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมใครคิดถึงร็อกเกอร์รุ่นใหญ่อย่างพี่เสกโลโซฟังทางนี้เลยนะคะเพราะว่าพี่เสกกำลัง comeback มีคอนเสิร์ตให้เราได้ดูกันแล้วค่ะแต่ว่าก่อนอื่นไปอัปเดตเรื่องสุขภาพของพี่เสกกันหน่อยค่ะ
โรคใจสั่งมาเสกโลโซยอมรับนะคะว่าต้องต่อสู้กับอาการป่วยโรคไบโพล่าและโรคซึมเศร้าซึ่งเป็นมานาน สาม ปี ยังต้องทานยาเพื่อรักษาอย่างไม่มีกำหนด รวมถึงต้องคอยดึงตัวเองขึ้นมาในทุกครั้งที่คิดสั้น ซึ่งนอกจากกำลังใจจากตัวเองครอบครัวคนรอบข้างแล้ว ดนตรีก็เยียวยาตนได้อีกทางนึงค่ะ
ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยกินยาต้องกินยาทุกวันเศร้าๆอ่ะเหมือนโลกมัน มันหยุดหมุนมันเศร้าๆมันดิ่งดิ่งมันพี่ดิ่งมีดิ่งเยอะ นะครับ
ดิ่งขนาดไหนอะคะขนาดแบบคิดสั้นเลยไหม
ก็มีนะเคยมีเหมือนกันแต่ว่ามาแวบๆไม่
แต่แต่พักหลังคือไม่
ดึงกลับมาได้ต้องคิดบวกนะฮะ ช่วยได้ช่วยได้พอมีเพื่อนมาก็รู้สึกรื่นเริงดี
ส่วน Facebook Fanpage เสกโลโซที่มีการโพสต์เพื่อให้ได้ติดตามความเคลื่อนไหวนั้นร็อกเกอร์คนดังยอมรับนะคะว่านานๆจะเล่นเองแต่ส่วนใหญ่มีแอดมินและภรรยาการวิภากรเป็นคนดูแลส่วนที่เคยไลฟ์มาราธอนจนสร้างปรากฏการณ์เสกย้ำว่าไม่มีอีกแล้วละค่ะ
ห่างไปเลยครับแล้วก็หยุดเล่นเลยบางทีเข้าไปโพสต์บ้างนิดหน่อยมีลูกน้องแอดมินแอดมินเป็นคนทำใช่ การด้วยการด้วยการโพสต์ด้วย มีหลายคนโพสต์ครับไม่มีอะไรพิเศษเราก็โพสต์ไปให้รู้ว่าเราเรายังอยู่
เวลาเขาจะโพสต์อะไรเขาต้องแบบปรึกษาโทรมาก่อนนะคะว่าแบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างงี้
บางทีก็ไม่นะ
<laughs> เออแต่แต่แต่หลายๆมันมีหลายๆอันที่แบบหลายคนก็เอ้ยน่ารักดีอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับครับครับ การเขาโพสต์เก่งจำไม่ได้แล้วแหละแต่แต่รู้สึกดีนะครับไม่เอาอีกแล้วครับ ตอนนั้นเป็นบ้าไปตอนนั้นเพี้ยน
ส่วนใครที่คิดถึงวงร็อกระดับตำนานโลโซ เตรียมมันได้เลย เมื่อเสกกลางใหญ่ กลับมารวมตัวกันในรอบ ยี่สิบ ปี ผ่าน movie concert ซึ่งทุกคนต่างบอกว่ามิตรภาพที่มีให้กันนั้นไม่เคยเปลี่ยน ได้มีการซ้อมคอนเสิร์ตกันบ้างแล้ว มีการปรับเรื่องดนตรีนิดหน่อย เมื่อลงล็อกก็พร้อมลุย รวมถึงมีน้องเสือลูกชายมาร่วมแจมในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยแล้วค่ะ
แฟนๆของโลโซเตรียมตัวรอได้เลยนะคะ พูดถึงพี่เสกเนี่ยก็อยู่ในวงการมานานเนาะคุณผู้ชมจริงๆงานในวงการบันเทิงเนี่ยมันก็อยู่ยากเหมือนกันนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะอยู่ยาวอยู่นานอยู่ได้เรื่อยๆนะคะ มันก็มีทั้งขาขึ้นขาลงค่ะ แต่คนที่อยู่ได้ยาวนานแล้วก็มีงานรุมต่อเนื่องเนี่ยก็แน่นอนการันตีเรื่องคุณภาพไปเลยนะคะ อย่างรุ่นใหญ่คนนี้พี่วิลลี่แม็กอินทอชค่ะ อยู่ในวงการมากว่า สามสิบ กว่าปีจนตอนนี้เข้าสู่เลขห้าแล้วนะคะ แต่บอกเลยว่าเลขห้าก็ทำอะไรพี่วิลลี่ไม่ได้จริงๆ
ห้าสิบเอ็ด ยังแจ๋วของจริงเลยจ้า พิธีกรรุ่นใหญ่พ่วงดีกรีพระเอกในตำนานวิลลี่แม็กอินทอชที่ถึงจะเข้าสู่วัยเลข ห้า ทำมาแล้วแทบทุกอย่างในวงการบันเทิงกว่า สามสิบสอง ปี แต่ทุกวันนี้ยังคงฮอตงานรุมจีบแน่น แค่ปีนี้งานพิธีกรก็ปาเข้าไป ห้า รายการ ละครอีก สาม เรื่อง แถมยังมีรอจ่อคิวเปิดกล้องปีหน้าอีก สาม เรื่อง ทำงานเหมือนร้อนเงินขนาดนี้พิธีกรรุ่นใหญ่บอกชัด แบบว่าลูกยังเล็กแถมเรียนอินเตอร์ด้วยอะ
เหมือนร้อนเงิน
ร้อนแหมก็แน่นอนนะค่าเล่าเรียนเนี่ยนะเราต้องเราก็ต้องเอาไปให้โรงเรียนเพื่อให้ลูกเราได้เรียนหนังสือนี่คือหลักการเพราะฉะนั้นงานอะไรลี่ก็รับหมดครับรับหมดทุกอย่างครับโถคนขับรถผมยังเล่นให้เลยเอาจริงๆเดี๋ยวเปิดประตูปิดประตูให้ไม่เคยมีใครเปิดประตูปิดประตูรถยนต์ได้แบบผมครับเฮ้ยห้าสิบเอ็ดเนี่ยบางทีมันก็ดูเหมือนแบบว่าน่าจะปล่อยที่ให้เด็กรุ่นใหม่ มาทำงานบ้าง แต่ว่า คือต้องพูดตรงๆอะนะ ไอพิธีกรคนนี้มันอร่อยไง มันอร่อยมากอ่ะก็เลยมีงานมาเรื่อยๆแล้วเราก็ใส่ให้สุดด้วยเราก็ช่วยคิดช่วยทำแล้วก็เอ่อ friendly ที่สุด
จ้างร้อยเล่นล้านเลย
จริงๆเดี๋ยวนี้ก็จ้างสามร้อยเนี่ยผมก็ผมก็ให้ หกหมื่น เลยนะจริงๆมันเยอะมากหลายเท่าหลายเท่าตัวก็ต้องฟิตไว้ต้อง alert ไว้แล้วก็แล้วก็อาหารเสริมก็กินไว้ ดักไว้ก่อนเพื่อจะได้ไม่ drop
หนึ่งในเคล็ดลับชะลอวัยที่ทำให้ตัวเองยัง fresh แล้วก็มีพลังอยู่เสมอ พิธีกรคนดังบอกว่าคือการพูดชมตัวเองหน้ากระจกทุกวัน เพราะคิดว่าเชื่อมั่นแบบไหนเราก็จะได้ผลแบบนั้นค่ะ
ชอบจังเลยพิธีกรยังอร่อยนะ เดี๋ยวเอาเทคนิคพี่วิลลี่ไปใช้บ้างนะคะ ถึงเวลาของนุ้งรักนุ้งยมกันบ้างค่ะ คนนี้นี่เขาตีตัวนะว่าเขารู้ลึกรู้จริงเรื่องดารา จนดารายังงงเลยว่าไปรู้มาได้ยังไง คราวนี้นะคะ เป็นคิวของสาวกรีนค่ะ จะไปสืบเสาะเคาะแคะเรื่องอะไรอีกตามไปดูกันเลยค่ะ
รับลมอมยิ้ม
ดีกรีเผือกยืนหนึ่งหูผึ่งกับเรื่องดาราถ้าไม่ใช่นุ้งรักยมใครก็ทำไม่ได้นี่ไม่อยากจะโม้นะเวลาคุยกับดาราถ้ารู้ไม่จริงไม่มีหลุดจากปากแน่นอนจริงไหมคะกรีนจ๋า
รู้ได้ไงอ่ะทำไมเธอเก่งจังเลยอ่ะ
เออฉันก็ดูไงเธอ Google
ทำไมเธอรู้ไปหมดเลยอ่ะตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเธอแบบเกือบถูกทุกอย่างเลยนะ
นะ ฉันชอบดูละครเกาหลี
ฉันก็เลยไม่อืมอืมฉันก็เลยพยายามจะไม่พูดเดี๋ยวเธอแบบรู้ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผู้ชมจะรู้
ก็แน่นอนล่ะค่ะรู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องตัวเอง ก็นุ้งรักยมไงจะใครล่ะจ๊ะกรีน
พรุ่งนี้ค่ะมาติดตามข่าวบันเทิงแซ่บๆกันได้ใหม่กับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน สิบเอ็ดโมงนะคะ คืนนี้ออนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ